สวัสดีครับ วันนี้สวัสดีวันอาทิตย์นะครับที่ สิบ นะครับ เดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับ วันนี้ออฟอยู่ที่โกดังบางนานะครับออฟเป็นที่ปรึกษาการขายรถหมดสัญญาเช่านะครับ บริษัท RDD Car Center หรือ Arcane Capital นะครับ ผู้ถือกรรมสิทธิ์รถทุกคันที่ออฟจัดจำหน่ายนะ วันนี้ออฟมีรถสวยๆ แบบเจ๋งๆนะครับ มานำเสนอลูกค้าอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตซูมออกนิดนึงนะครับ จะได้เห็นมุมกว้างๆนิดนึงนะครับ สำหรับคันนี้ครับ Toyota Hilux Revo นะครับ Double Cab สองจุดสี่ E นะครับ เกียร์ธรรมดา หก สปีด ปี สองพันสิบเก้า นะ นี่ครับ รอๆแบบนี้เลย ไมล์สี่หมื่นกว่านะ ไฟเป็นไฟหลอดไฮโดรเจนนะ แต่โคมไฟนี่แบบกิ๊บกิ๊บใสๆนะครับ ไม่มีขุ่นนะครับ ไม่มีขุ่นเลยนะครับ นี่ครับ โอ้ สวยๆแบบนี้เลย อันนี้รถยังไม่ได้ล้างนะครับ ลูกค้ามาเข้าใหม่แบบนี้เลยนะครับ ทะเบียนสวยด้วยนะ สามเจ็ดสาม นะ <coughs> เป็นแบบไม่มีแคลรี่บอยนะลูกค้า สี่ ประตูตัวเตี้ยมีอ่า แม็กไลเนอร์ลงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ นะครับ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ที่กันชนท้าย สอง จุดนะครับ ไม่มีทุกคันนะ บางทีเดี๋ยวลูกค้าออฟที่เคยออกสี่ประตูไปจะงงว่า อ้าวทำไมของเขาไม่มีเซ็นเซอร์นะครับ บางคันเนี่ยมีหรือไม่มีมันขึ้นอยู่กับ หน่วยงานนะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้โรงงาน ออกศูนย์นะไม่มีนะครับ ไม่มีก็ เขาไปติดเซ็นเซอร์เพิ่มนะครับ ก็เป็นเฉพาะของหน่วยงานไปนะ อะไรก็ถ้าคันไหนไม่ได้เซ็นเซอร์ก็อาจจะ ขออภัยด้วยนะครับ ก็ รถบางคันสวยนะครับ ไม่มีออปชันตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับผู้เช่านะครับ ในส่วนของ แม็กไลเนอร์นะครับ ดูครับกิ๊บกิ๊บเลย แทบไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ นี่ครับกิ๊บกิ๊บเลยครับ นี่ครับ น็อตเดิมๆน็อตท้ายน็อตฝาเดิมๆนะครับ ฝาท้ายเดิมโรงงานแบบนี้นะครับ นะครับ ฝาท้ายเดิมโรงงานแบบนี้ดูครับ ร่องน้ำไหลนะครับร่องน้ำไหลนี่ไม่มีสนิมเลยนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สุดจริงนะครับ นี่ครับไม่มีสนิมแน่นอนครับใต้แม็กไลเนอร์นะ โอ้โหคันนี้งามงามนะครับ ดูนะครับแน่นๆแบบนี้เลย ไฟหลังก็ใสๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับไฟหลังใสๆแบบนี้นะครับกันชนโครเมียมนะครับ ไฟเลี้ยวที่ ตัวกระจกมองข้างนะครับ ตัวกระจกมองข้างก็อ่าเป็นครอบโครเมียมนะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับอันนี้ยังไม่มีอ่าตัว ไฟ ตัดหมอกนะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ภายในกันบ้างนะ ก่อนไปดูภายในเดี๋ยวผมแวะ ส่องคัสซีครับนี่ครับ คัสซีชัดเจนแบบนี้นะครับดำๆแบบนี้นะครับไม่มีสนิมแน่นอนนะครับคัสซีดำๆสวยๆนะครับ ครับ ยางอะหลงยางอะไหล่อยู่ครบนะครับนี่ครับ ให้ไปแบบครบๆเลยนะครับผม นี่สวยๆแบบนี้นะครับยางนะครับยาง ยางเป็นของ Bridgestone นะสัปปีที่ยี่สิบสามสัปดาห์ที่สี่นะ โอ้ยางใช้ได้อีกยาวๆเลยครับปียี่สิบสามนะครับ ดอกสวยๆนะครับสะพานยางแบบนี้นะครับนี่ครับ ร่องรีดน้ำก็คมๆเลยนะครับ โอ้ยางสวยๆเลย นะครับขนาดยางนะครับสองหนึ่งห้าทับหกห้าขอบสิบหกนะครับได้เป็นล้อแม็กอลอยนะครับผมลูกค้า มา ภายในกันนะครับภายในยังเป็น เบาะ ผ้านะครับ เดินด้วยด้ายสีเทานะครับเบาะผ้าเดินด้วยด้ายสีเทานะ กุญแจให้มาแบบครบๆนะครับ กุญแจให้มาแบบครบๆนะครับสองดอกนะครับผม สองดอกแถมด้วยกุญแจไขธรรมดาหนึ่งดอกเรียกได้ว่าแบบ สวยงามนะครับเพราะว่าคันเมื่อเช้าที่ออฟปล่อยลูกค้าไปนะครับก็กุญแจรีโมทนะครับสองดอกครบ กุญแจตัวดอกธรรมดาแบบนี้ก็ครบนะครับเท่ากับได้ไปสามดอกครับแต่ว่าลูกค้าผมมีแครี่บอยนะก็จะมีกุญแจแครี่บอยเพิ่มเข้ามานะครับ กระจกไฟฟ้าครับ พับกระจกไฟฟ้านะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยก็มี multifunction นะครับ นะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ ปกติเลยนะครับ หน้าจอยังเป็น manual นะก็ยังไม่ได้เป็น touch screen นะครับลูกค้าก็ ตรงนี้แอร์ก็เป็นแอร์ manual นะครับมีจุดชาร์จสองจุดนะครับสามารถเอาเอ่อออกไฟ นะครับ เอาได้นะครับก็ชาร์จแบตชาร์จอะไรใส่กงใส่กล้องก็ว่ากันไปนะครับเกียร์ธรรมดานะครับ หก speed นะครับเกียร์ธรรมดาหก speed นะเกียร์ถอยหลังก็ผลักซ้ายสุดนะครับดันขึ้นหน้านะครับผมมีโหมด Eco Mode Power Mode นะครับชัดเจนนะครับ มีพนักเท้าแขนด้วยนะครับแบบนี้เลยนะครับ ไอ้กล้องเนี่ย มันไม่ได้ติดมาจากโรงงานเหมือนเดิมนะลูกค้าเดี๋ยวจะหาว่าผมเอาออกไป นะครับคือกล้องเนี่ยเนี่ย ก็คือพูดง่ายๆเลยว่าหน่วยงานเขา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 คือรถเขาก็เป็นกล้องในทรัพย์สินของเขาเนาะลูกค้าก็ก็เอาเขาก็เอาคืนนะครับแต่สายเขาไม่ได้ถอดนะมันมันอาจจะแบบไวริ่งยากนะครับเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าหน่วยงานเนี่ยเขาก็เป็นทรัพย์สินของเขาก็เอากล้องกลับไป memory กลับไปนะครับก็เราก็ไปหาใส่กล้องเอานะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่กี่บาทแล้วครับลูกค้าเนี่ยใส่กัน สบายๆนะครับ มาเลขไมล์คันนี้ครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย อ่า สอง สี่หมื่นสองพันสี่สิบหก กิโลขอโทษทีนะครับ สี่หมื่นสองพันสี่สิบหก กิโลเลขไมล์แท้แน่นอนครับ warranty ไม่มีชนหนักน้ำท่วมกอไมล์แน่นอนตัดเรื่องกอไมล์ไปได้เลยนะครับเพราะว่ารถหมดสัญญาเช่าของออฟนะครับออกป้ายแดงนะครับโดยบริษัทอาคเนย์นะครับให้เช่ากับหน่วยงานรัฐหรือว่าเอกชนโดยทั่วไปนะครับและต้องเข้าบริการ เช็คระยะ maintenance กับศูนย์นะครับนี่นี่เลย คันนี้นะครับคันนี้เพิ่งเข้า น่าจะเพิ่งเข้ารอบ รอบ สี่หมื่น ไปนะครับนี่รอบ สี่หมื่น ไปนะครับสุดจากโตโยต้าเลยนี่ นะครับ เข้าไปแล้ว นะครับแล้วต้องมาอีกก็คือ สี่หมื่นสี่พัน นะครับอันเนี้ยมันเป็นชัดเจนนะครับว่ารถของออฟอะไม่มีการกอไม้แน่นอนนะครับมีการเช็คประวัติศูนย์ได้แล้วก็ เข้ารับการ maintenance ตามระยะที่ศูนย์กำหนดนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีของรถหมดสัญญาเช่าที่หลายๆคนเนี่ย กังวลกันเรื่องไมล์นะครับบอกเลยว่าของผมอะไมล์แท้แน่นอนออกไปจากผมเนี่ยไม่รู้ อันนี้อันนี้ไม่ได้ไป ไม่ปั๊บใครนะครับก็ของผมเนี่ยต้นน้ำต้นทาง ก็ ไมล์ตามที่เห็นตามเรือนไมล์เลยครับคือเลขไมล์แท้ตรวจสอบประวัติเช็คได้ครับว่าเคย maintenance อะไรไปแล้วบ้างเปลี่ยนอะไรไปแล้วบ้างก็นะครับขอให้เชื่อใจกันในเรื่องของเลขไมล์นะครับ ส่วนในกรณีของฟิล์มนะครับฟิล์มเป็นฟิล์มเดิมที่ติดจากโรงงานเลยเป็นของรามิน่านะครับ ติดของรามิน่ามา แทบจะทุกทุกคันเลยนะครับติดของรามิน่ามาก็เป็นของศูนย์มาเลยนะครับคันนี้ก็ฟิล์มยังแบบกิบกิบอยู่เลยนะครับไม่มีร่อนไม่มีพองไม่มีถลอกเลยนะครับก็ยังได้ยาวๆนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องนะครับเครื่องยนต์ขนาด สองจุดสี่ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคันนี้นี่ครับ น็อตฝากระโปรงเดิมๆแท้ๆนะครับไม่มีถอดนะครับ เดิมโรงงานนะครับ แก้มซ้ายนะครับเดิมๆนะครับสัญลักษณ์โตโยต้านะครับ แอล เอ็ม ซ้ายยังอยู่ครบนะครับไม่มีเก็บงานแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมกรอไม้นะครับ ไฟเดิมนะครับไฟเดิมนะครับ ทุกอย่างคานเดิมหมดนะครับ น็อตดำคู่หน้านะครับ เดิมๆเลยแบบนี้นะครับน็อตดำคู่หน้าเดิมๆเลยคานรับฝากระโปรง คานรับฝากระโปรงเดิมนะครับไม่มีเชื่อมไม่มีผุไม่มีกร่อนไม่มีเม็ดอาร์คใหม่นะครับ สวยงามครับ อันนี้นี่ให้ดูเลยแล้วก็พวก mark ทุกอย่างนะครับที่เป็นของศูนย์เนี่ยตรงเป๊ะนะครับนี่ครับ ด้านขวาไฟเดิมอะไรเดิมหมดนะครับแก้มขวานะครับนี่เดิมไม่ผ่านประแจนะครับ R สัญลักษณ์ R นะครับ ตาโตโยต้าอยู่ครบๆเลยนะครับนี่ครับ น็อตฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่โลโก้โตโยต้าชัดเจนนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมโรงงานนะ อันนี้แบบสวยๆฟิ้งๆเลยไมล์สี่หมื่นนะครับ สี่หมื่นสอง ตีไป ก็สี่หมื่นสองทั่วแล้วกันเพราะว่ามันมีเศษนิดหน่อยนะครับคันนี้ตีไปสี่หมื่น สองนะครับก็ ท่านใดสนใจนะครับรถรุ่นนี้นะครับเป็นปีสิบเก้านะครับคันนี้นะครับก็เริ่มทยอยน้อยลงไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าสี่ประตูสี่ประตูเตี้ย นะครับเกียร์ธรรมดานะครับก็คันนี้สวยสดงดงามจริงๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น ซื้อเงินสด ไม่มีบวก VAT นะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับได้ อ่า ตัว ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับถ้าลูกค้าเครดิตดีแบบเกรด เอ เอ เลยนะครับมีดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะแต่ถ้าลูกค้าปกติเนี่ยก็จะได้อ่าดอกเบี้ยเนี่ยตามจำนวนปีที่ลูกค้าต้องการผ่อนนะครับเช่นสี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับสี่ประตูตัวเตี้ยคันนี้นะครับรีบจองเข้ามานะครับรีบทักรีบดูรีบนัดหมายนะครับ ท่านใดสนใจก็ add ไลน์ออฟมาได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับ ศูนย์ หก สาม สอง สอง เก้า ศูนย์ ห้า สาม ห้านะครับ add ไลน์มาได้เลยหรือกิ้งกลางเบอร์นี้ไม่ได้เลยเดี๋ยวออฟลงช่องทางการติดต่อไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับก็ โทรหรือทักเข้ามาก่อนจะวิดีโอคุยกันสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็ได้นะครับให้ออฟส่งคลิปวิดีโอรวมถึงนะครับถ่ายรูปอะไรก็ได้นะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับถ้าเป็นความสบายใจของลูกค้านะ แล้วรีบจองนะครับ นะครับ คันนี้บอกเลยว่าอยู่ไม่นานนะครับสภาพสวยๆจริงๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมี มีมีมีคนมาดูแน่นอนนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ ต้องขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับทุกการติดตามนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วครับออฟรีวิวรถอื่นๆให้ดูด้วยนะยังไงแล้วโทรทักมาสอบถามราคาราคาอะไรกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ